สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับอาจารย์สุทัศน์ในรายการ กล้องส่องพระสยาม ครับเสียงก็อาจจะ ดังไปหน่อยเพราะว่าบ้านผมนั้นอยู่ติดถนนนะฮะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ก็มีพระมาให้กับท่านผู้ชม ก็มีหลายคลิปออกไปเยอะแล้วครับ ก็เกือบร้อยร้อยคลิปวิดีโอละเพราะว่า ผมอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์ก็ เป็นข้าราชการครูบำนาญเกษียณมาหลายปีก็ได้สะสมพระมาไม่ต่ำกว่าสามสิบกว่าปี นะครับก็ตั้งแต่อายุสิบเจ็ดที่จำได้นะตั้งแต่อายุสิบเจ็ดไปรุ่นชอบพระ เพราะว่าเมื่อก่อนนั้น ก็อยู่ อยู่ใกล้วัดนะ ไปกับพ่อกับแม่มั่งปู่ย่ามั่ง คือไปวัดโดยเฉพาะมีเทศมหาชาตินี่โอ้โหชอบนะครับก็เลย เอ่อได้พระจากปู่ย่า คุณตามามั่งอะไรมั่งนะครับก็ รวบรวมสะสมไว้ตั้งแต่ตอนนั้นมาจนกระทั่งเอ่อเป็นครูก็ พ่อแม่ พ่อเป็นคนอุทัย แม่เป็นคนนครสวรรค์ แต่พาครอบครัวมาตั้งแต่ผมอายุห้าขวบหกขวบมาอยู่ที่ อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลก ก็เลย ได้สะสมพระเพราะชื่นชอบนะครับ แล้วก็มาทำงาน บรรจุอยู่ที่กำแพงเพชรแล้วก็ย้ายมา อยู่กับครอบครัวที่จังหวัดสุโขทัยแล้วก็ณตอนนี้ผมก็เป็นคนสุโขทัยนะครับ จริงๆแล้ว ผมเป็นผู้ที่ส่งเสริมการปลูกโกโก้ทั่วประเทศ ทีนี้ก็ช่วงนี้เป็นโควิด นะครับโรคโควิดเราก็เอาพระมาให้กับท่านผู้ชมดู นะครับก็มีความสุขไปอย่างหนึ่ง แล้วมีคนคอมเมนต์มาอะไรมาก็อืมรู้จักคนนั้นคนนี้เยอะนะครับ ก็จะได้ชมกันนะครับมีทั้งเกจิแล้วก็ทั้ง พระกรุที่ใช้ชื่อว่าพระสยามพระสองกล้อง สยามเนี่ยหมายความผมสะสมพระ ทั้งเกจิทั้งกุตั้งแต่ภาคเหนือยันถึงภาคใต้อีสงอีสานภาคกลางมีหมดเลยครับเดี๋ยววันนี้ก็มาชมกันว่าจะเอาพระอะไรมาให้ท่านชมกันครับ ดูพระพิมพ์ โพบัลลังก์ นี่ครับ คือคือตรงเนี้ย เห็นไหมคล้ายๆกับพิมพ์แจกันไหม เนี่ยตรงเนี้ยนะแต่เขาต่อออกมานี่ครับเป็นโพเขาเรียกว่าพิมพ์โพบัลลังก์นะครับ เนี่ยครับสวย ดูเนื้อนะฮะ พิมพ์โพธิ์บัลลังก์ สวยมาก คนสมัยก่อนนี่เขาแกะเห็นไหมแกะลายละเอียดนะครับ แล้วมีความอ่อนช้อย เขาจะมีโค้งมีเว้ามีอะไร พระก็เอว นะฮะ เป็นนางเลย นะครับ สวยมาก ดูด้านหลัง เนี่ยครับดูด้านหลังนะฮะแล้วก็มีผุมีอะไรเห็นชัด ถ้าไม่เก่าจริง มัน ทำแบบนี้ทำไม่ได้ฮะ โทรมาพูดมาคุยกันกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์เปิดโทรศัพท์ก็อยู่ ใต้ด้านล่างของคลิปวิดีโอนะครับ ดูอีกองค์หนึ่ง อันนี้เอาน้ำมันจันทร์ล้างแล้วก็ล้างได้แค่นี้แหละพระใหญ่ยิ่งล้าง ไม่ค่อยออกเลยเห็นเนื้อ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 หยาบเขาไหมฮะ เนื้อเขาจะพุน เป็นปูไต่ เนี่ยฮะพอเราล้างแล้วเราจะเห็นเนื้อในเลยว่าพระนี้ เลียนแบบยาก ถ้าไม่ใช่ ใช้เวลาที่ไปอยู่ใน กรุอยู่ในกรุนี่จะมีอากาศร้อนอากาศหนาวมีทั้ง มีไอนงไอน้ำโอ้ออกมาเนี่ยพระถึงผุออกมาอย่างนี้นะครับ พอแต่ละปีแต่ละเดือนก็ไม่เหมือนกันแล้วอยู่ในกุไม่รู้กี่ร้อยปี พระก็เลยต้องเป็นแบบนี้ฮะดูเนื้อนะฮะอันนี้ล้างแล้วเห็นเนื้อในเขา พระเนื้อชิ้นนี่ผมส่วนมากผมจะใช้น้ำมันจันทร์นะครับนะน้ำมันจันทร์ล้าง ใส่เปะแปรงถูเลย นะครับ พระผมมีหลายองค์ไงผมก็เลยไม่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 กลัวไงอยากรู้เนื้อในก็เป็นยังไง ถ้างั้นเราไม่กล้าดูไม่กล้าอะไรไม่กล้าทมไม่กล้าขีดไม่อะไรนะ งั้นไม่รู้ครับอย่างพระรอดอะผมขีดให้เห็นเลย กรีดกระจกกรีดสังกะสีควักควักควักทั้งทั้งที่ ขอบบางๆอ่ะเนื้อเกินอ่ะ ยังไม่ผุไม่ก่อนเลยนั่นพระพระรอด ที่เกิดเป็นพันปีนะครับพันสามร้อยกว่าปีนะครับ เห็นไหม ขีดถ้าเกิดเป็น เอ่อ เนี่ยดังควักควักควัก ถ้าเกิดเป็นไอ้ตะกั่ว มันจะติดมาเลย อ่าเห็นไหมหายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอนั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวไอเนี้ยสีเนี้ยเขาก็จะขึ้นมาอีกนะครับเขาจะดันออกมาจากด้านใน วันนี้เอามาให้ดูสามองค์นะครับ เนี่ย ทั้งๆที่ได้มาเหมือนกันนะ ได้มาที่เดียวกัน สององค์เนี่ยคล้ายกันเห็นไหม แต่คาบไม่เหมือนกัน แต่องค์เนี้ย ผมแปลงแปลงร่างไปแล้ว <laughs> โดยใช้น้ำมันจันทร์ ใส่แปรงมาถูนะ เนี่ย อันนี้ไม่ได้ทำอะไรอันนี้ของเดิม นะอันนี้อันนี้อันนี้พอนั่นเสร็จแล้วเราเห็นเนื้อในเลยฮะ อันนี้อันนี้เราไม่เห็นเห็นไหม เนี่ยเขาจะเกิดกังเขาเขาเขาจะคุมเนื้อไว้ แต่แต่พอเราล้างเสร็จปั๊บเนี่ยเราเห็นเลยโอ้โหเนื้ออย่างเงี้ย ถ้าแต่แต่พอเราล้างเสร็จปั๊บเนี่ยเราเห็นเลยโอ้โหเนื้ออย่างเงี้ย ถ้าไม่เก่าจริงนี่มันไม่เป็นอย่างเงี้ยถ้าเนื้อใหม่นี่มันจะไม่มันมันจะเป็นมันนะครับมันจะตึงนะครับอันนี้เขาจะเป็นเนื้อย่นย่นเหี่ยวเหี่ยว เหมือนคนแก่ ยิ่งแก่ยิ่งเหี่ยว <laughs> นะครับ เนี่ยฮะดู